สวัสดีค่ะ Madame C Gaming ค่ะวันนี้เราอยู่กับเกม Nightcrows วันนี้จะมาพูดถึง patch 200 วัน Road to 200 Day เนาะ ก็จะมีกิจกรรมมากมายที่เข้ามา ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นมาหลายหลายอาทิตย์การเข้าเกมตอนนี้รับเลยกระต่ายตัวขวามือด้านนี้นะ เข้าเกมมาก็รับได้เลย กระต่ายเป็นสัตว์ขี่ น้องน่ารักนะคะแบบ เดี๋ยวขี่ให้ดู น้องสำหรับคนที่ไม่มีสายฟ้ามัน น้องก็วิ่งเร็วระดับเห็นไหม เป็นน้องกระต่ายค่ะสำหรับคนที่ว่าชอบก็เอามาเป็น skin สัตว์ได้ คอกสัตว์ไปได้เนาะ แล้วก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับ กิจกรรมตรงนี้งานเลี้ยง จันทร์เต็มดวงที่เขาได้ปิดเซิร์ฟไปรอบหนึ่งเพื่อแก้ไข ตอนแรกมัน ไม่ drop ของแต่ตอนนี้ เซิร์ฟเวอร์ได้แก้ไขแล้วนะคะ ตอนนี้ drop ของแล้ว มันก็จะมีอยู่ 5 ชั้น มี 30 40 50 60 และก็ 70 ชั้นหนึ่งก็จะ drop เป็นเค้กข้าวน่าจะ drop ทุกชั้นอยู่แล้ว ก็จะมีของไม่ว่าจะเป็นตัวทำยาเนาะ แล้วก็ชั้น2ก็จะเป็นซิลกับตาช่าง ชั้น3ก็จะมีแกนพลังสำหรับสุ่ม ช่องของธาตุเนาะส่วนชั้น4นั้นก็จะมี เสกแห่งความโกลาหลที่แบบเอาไว้รีออฟธาตุของเราแต่ชั้น4และกับชั้น5ของคล้ายๆกันค่ะ แต่อาจจะแตกต่างกันตรงที่ EXP จากมอนที่ได้รับ แล้วก็ patch นี้มา เป็น patch ที่สนับสนุนให้ผู้เล่นได้ เข้าถึง อุปกรณ์ epic หรือว่าเสื้อผ้าเนี่ย เสื้อผ้าสีม่วงอะเนาะชุดม่วง เพราะว่ามีการอัปเดตของม่วง เพิ่ม buff เข้ามาก็จะเป็น buff จากเดิมที่ไม่มีลด damage ก็เพิ่มลด damage เข้ามา ทำให้มันน่าดึงดูดในการ ค้าของม่วงอย่าง tier 1มากขึ้น แล้วก็มี นะคะโค้ดที่เข้ามาจะมีตัวนี้นะคะ เป็นกาชาของโชคดี ก็เหมือนพยายามเขาพยายามที่จะให้เรา ได้ค้าของหรือว่าอัปเกรดตัวละครให้มันไปไกลไกลไกลกว่าเดิมเนาะ ก็จะมีแบบสุ่มหาเหรียญตาเปลี่ยนอาชีพ ชิ้นส่วนฟ้าคามอะไหล่บินขั้นปนิสู น้ำตา หาไพรัต แล้วก็โมริออน ซื้อได้ประมาณซื้อได้10ถุงต่อสัปดาห์นะคะ ก็แค่ประมาณ30โพ แล้วก็มี เข้ามา มีการอัปเดตเข้ามาตรง สมรภูมิ สมรภูมิเก่า สมรภูมิเก่า mini boss สมรภูมิเก่าแต่ตอนนี้จะมีตัวกิดกริดทริปเนาะ ที่ mini boss เนี่ยจะ drop พวก อ๋อนี่คือฟาโน ตัวนี้อ่ะตาม ตัวนี้ตัวกริดเนาะ กริดที่ถูกลืม ก็จะมีอันนี้เข้ามาค่ะ เชซ่าเข้ามาทำให้คนที่คิดว่าทำของแค่สองสีม่วงอ่ะก็อาจจะทำง่ายขึ้น เพราะว่ามันเซซ่าก็จะหลุดออกมาจากระบบก็มากขึ้นเนาะ แต่เมื่อวานเรามาดามเห็นที่เซิร์ฟมาดามก็จะมีสีเขียวหลุดออกมา มันทำให้บอสเคฟกับบอสปกติมันก็จะมีการแข่งขันกันมากขึ้น แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเคียรอนเนาะ ที่ drop เพิ่มเข้ามาก็คือจะ drop เฟซ่าแมงมุมกับตัวอินโฟโนไม่ drop นะคะจะมีแต่เคียรอนกับ กริดที่ถูกลืม เคียรอนที่ถูกลืมเคียรอนที่ถูกลืมค่ะเริ่ม drop เฟซ่าเข้ามา สำหรับคนที่คิดว่าจะใช้ในการ craft ของม่วง ชั้นสองเนาะก็จะใช้3ชิ้น ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าชุด หรือว่าประดับ อาวุธใช้สีแดงเสื้อผ้าใช้ สีฟ้า ส่วนประดับ จะใช้เป็น สีเขียวส่วนพวกกำไล เอาไม่ใช่กำไลไม่มียังไม่มีมาเนาะ เข็มขัดก็จะใช้สีเขียว ส่วนไหล่จะใช้สีชมพู ราคาไหล่น่าจะถูกกว่าทุกอันเพราะว่ามีใช้แค่อันเดียว สีฟ้ากับสีแดงเนี่ยน่าจะขึ้น แล้วสำหรับเค้กตรงที่ดับในด้านนี้ก็เอาไปคราฟของค่ะ กิจกรรมเอามาคราฟ วิทยาสมุทรรับแม่นคลิกแล้วก็ป้องกัน2ลด damage คลิก2หรือเอามาแลกพวกของขายต่างๆตรงนี้ได้ มีทั้งรายเซิร์ฟเวอร์รายสัปดาห์แล้วก็ ต่อเซิร์ฟเวอร์เนาะก็ส่วนอย่างนี้ก็เป็นการันตีฟ้าสำหรับคนที่อยากใส่ฟ้าผสมฟ้าขึ้นม่วงเนาะ แล้วก็มีกิจกรรมใบไม้แดงเนี่ย ครับทุกวันมันก็มาได้อีซิเปอร์ แล้วจากนั้นก็ที่เหลือก็เอามา craft เป็น ชุดระยะสมุดนะคะ ระยะสมุด เพราะว่าเดี๋ยวของเก่ามันจะหมดอายุแล้ว ของเก่าอีก3 วันเดี๋ยวจะหมดอายุแล้ว มีอะไรอีกนะ อ๋อกิจกรรมนี้ กิจกรรม รับใบที่ เหมือนได้ผสมอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็จะมีตีบอส5 ครั้ง สมรภูมิ10,000 ตัว แล้วก็ดันเช่นทั่วไป10,000 ตัวนะถ้าทำจริงๆก็จะใช้เวลาประมาณ1 วัน1 วันเต็มๆเพราะว่าเราต้องรอบอส5 รอบเนาะ สำหรับใบนี้ก็สำหรับคนที่เคยผสม ม่วงขึ้นทองก็จะได้สุ่มทองสุ่มการันตีม่วงสุ่มทองอีก1 ครั้งคนที่เคยผสมทองขึ้นแดงก็จะได้ สุ่มทองการันไอ้สุ่มแดงการันตีทองเนาะก็ทำใบนี้มันเหมือนเป็น ใบที่เราได้สุ่มอีกครั้งหนึ่งบางคนก็ดวงดีแหละอย่างสมมติว่าคนเคยแบบล้มเหลวกับการผสมทองขึ้นแดงแล้วมากดใบเนี้ย ก็ถ้าดวงดีก็ได้สัตว์แดงไปถ้าดวงไม่ดีก็ได้สัตว์ทองมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวมันเหมือนเป็นกิจกรรมแก้ตัวให้เราอีกครั้งหนึ่งมันก็ save ระดับหนึ่งนะสำหรับคนที่กว่าจะเปิดหาสัตว์ทองสี่ตัวให้ซ้ำกันเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีสัตว์ทอง ให้ครบหรือต้องยอมกัดฟันเอาดีให้มันซ้ำซึ่งมันก็ถือว่าเป็น มูลค่ามันก็มีมูลค่าทาง ระดับหนึ่งนะคะ แต่แบบถ้าไม่ได้ก็อย่า fail ขึ้นนะคะแบบมันดวงเนาะมันก็เหมือนผสมอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละ สำหรับกิจกรรม200 วันที่เข้ามาก็จะประมาณนี้ตอนนี้มันยังไม่เป็น200วันจริงๆตอนนี้มันเป็น road to 200 day ก็คือวันลองไฟแหละ สำหรับอาทิตย์หน้าอาจจะเป็น200วันจริงๆอาจจะมีอะไรเข้ามาหลายๆอย่าง ซึ่งเมื่อวานนี้เขาได้มีประกาศแล้วว่า อนาคตอีก3 เดือนไตรมาส 4เนี่ยมันจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาเนาะ หลายๆคนก็เตรียมพร้อม ที่เกี่ยวกับอัปเดตนะครับรวมถึงค่า ถึงการเปลี่ยนคลาสสีคลาสสีนั้นน่าจะเปลี่ยนได้ตอนเดือน65นะคะ แต่มันเป็นสุ่ม ดูจากเกาหลีมันเหมือนของไม่เยอะแต่ว่ามันต้องแบบ มันต้องสุ่มมันแตกหรือไม่แตกถ้าแตกมันจะการันตีแล้วต้องคิดว่าอาจจะใช้แบบของเยอะขึ้น นั่นหมายความว่าของทุกอย่างมันจะต้องได้ใช้หลายๆอย่าง เราจะเห็นหลายๆอย่างราคาลงเนาะราคาตกลงแบบพวกแบบ อย่างพาไพรัสเนี่ย1โค เดี๋ยวเขาจะต้องมีอะไรเข้ามาทำให้ราคามันขึ้นมาอีกนิดนึง เพื่อพยุงราคามันไม่ว่าอย่างน้ำตาเนี่ยน้ำตาดูเหมือนว่าจะไม่ได้ใช้คราฟเฉยๆแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวน้ำตาจะต้องเอามาใช้ในการ awake artifact สีอันแรกที่เรามีอ่ะเดี๋ยวมันจะมีการ awake ขึ้นมา แล้ว มันจะใช้น้ำตา ใช้พาไพอันนั้นแล้วก็ใช้ค่ะโอริออน สำหรับ patch Road to 200 วัน น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าขาดตกบกพร่องยังไง บอกได้นะคะ พวกไอ้ part นี้ก็ ถามว่าควรซื้อไหมก็แล้วแต่เลยแต่แบบคนแบบไม่มีดวงอะซื้อได้เลยเนี่ยอย่าลืมเข้าเกมมารับน้องกระตุยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะในการรับชม